เร็วขึ้น
แปลกไหม
แปลกมาก
เออการสวดมนต์งมงายไหม
ไม่ค่ะเป็นการฝึกสมาธิ
โอ้ดูเข้าใจหมดเลย คือก่อนจะทำอะไรต้องรู้ว่าอะไรคืออะไร ไม่ได้สวดปุ๊บหลวงพ่ออยู่ไหนนะให้คะแนนหนูด้วยไอ้นั่นเขาเรียกโมหะเออไอ้นั่น
นั่นตอนหลัง
ถูกต้อง I love this เขินเลย ดูรู้ทันบอล นั่นตอนหลังต้องมีถูก รู้ทันแล้วเบื่อ อันนั้นต้องมีตอนหลังตอนหลังเขินเลยนะ รู้ทันอะไรโดนอะไรดันโอเคอันที่สาม อารมณ์ขันดีนะ
ก็ฝึกเยอะๆค่ะฟังเยอะๆอ่านเยอะ
นะโอเคประโยชน์สุดท้ายจะมีพูดอะไรแซ่ซ้องเหียอาจารย์บ้างไหม
ๆก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะคะที่ทำให้หนูประสบความสำเร็จ
ขอบ
อาจารย์ให้ความรู้ต่างๆมากมายแล้วก็ให้แนวทางเคล็ดลับต่างๆด้วยเยอะแยะ แล้วก็สุดท้ายนี้ขอให้อาจารย์ประสบความสำเร็จกับภารกิจในเดือนเมษายนนี้ด้วยนะคะ
เฮ้ I love this นะโอ้ย เราก็ขอแจก certificate ก่อนเพื่อเป็นการนะครับหลักฐานเนี่ยว่านะครับดูได้ถึง สองร้อยห้าสิบเจ็ด ตบมือให้หน่อยครับ thank you แล้วก็มีของขวัญเล็กๆ น้อยๆนะฮะเช็คครับ หนึ่งหมื่น บาทจากดรบุญชัยนะเช็คอันนี้ cash แล้วก็ได้เงินทันทีนะฮะไม่มีเด้งนะครับ แล้วก็เออเป็นมันไม่ไม่มากนักนะฮะ แต่สิ่งที่ได้เนี่ยมันเป็นล้านแล้ว เพราะ หกร้อย กว่าคือไป top สิบ มหาวิทยาลัยอเมริกันได้หมด แล้วก็ขอให้สิ่งที่หนูตั้งจิตอธิษฐานอยากเรียนต่อเมืองนอก โดยเฉพาะอเมริกา แล้วก็ขอให้ได้เข้า U top สิบ สมตามความปรารถนาเถิดสาธุ โอเค ตบมือให้คุณอรกรครั้งหนึ่งครับ thank you สวัสดีครับ แล้วมีอะไรช่วยบอกนะ very good ก็เป็น another success case ซึ่งน่าสนใจมากนะครับ เป็นตัวแทนของหญิงไทยนะฮะที่อะไรครับ <laughs> จะวิ่งตามอาจารย์แล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆ แล้วก็นี่คือคนไทยนะนักเรียนไทย ทุกคนที่นั่งอยู่ในนี้ ห้องใดก็เหมือนกันหมดเพียงแต่ครับ ตั้ง goal แล้วยัง แล้วก็ลุยหรือไม่ อย่าลืมนะ goal อย่างหนึ่งคิดอย่างหนึ่งไม่สำเร็จต้องมีอะไรพระคาถาชินบัญชร ซึ่งเป็นองค์สมาธิในการ back ให้สานฝันเป็นจริงเป็นรูปธรรมในนามของท่านประธานกรรมการบริหารผู้จัดการใหญ่ Fast English ตบมือให้อาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับ Thank you. So see you guys. Bye.